คนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลยเนี่ยคือคนที่ไม่รักไม่เคารพในตัวเอง วิธีการแก้ง่ายมากเลยค่ะเดลคาร์เนกี้บอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตให้ชมตัวเอง เดินไปที่หน้ากระจก และพูดกับตัวเองว่าฉันเก่งที่สุด ฉันยอดเยี่ยมที่สุด ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ฉันไม่รู้ ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ฉันเป็นผู้รู้ ฉันเป็นผู้เก่ง ฉันเป็นผู้กล้า พูดแบบนี้บ่อยๆ พูดแบบนี้บ่อยๆ จิตสำนึกของเราค่ะ มันจะฟังเรา และมันจะฟังเราในทุกๆ ครั้งที่เราพูด พอเราพูดไปบ่อยๆ เราพูดไปบ่อยๆ มันจะมีความเชื่อมั่น คุณรู้ไหมคะ ทุกคำพูดที่คุณพูดออกมา ใครเป็นคนได้ยินเป็นคนแรก ก็ตัวคุณนั่นแหละค่ะ ที่ได้ยินเป็นคนแรก เพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดบ่อยๆ ตัวคุณเขาฟังบ่อยๆ เขาก็จะมีความเชื่อมั่น จิตใต้สำนึกของคุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง หลังจากนั้นนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ลองนำสิ่งนี้ไปทำดูค่ะ เพราะท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ชีวิตนะคะ ล้มแล้วล้มอีกชีวิตยิ่งกว่าติดลบ แล้วตัวเองก็ต้องมาป่วยด้วยโรคร้ายอีก แต่สุดท้ายและท้ายสุดมีวันนี้ได้ ก็เพราะว่าการที่เดินไปหน้ากระจก และพูดกับตัวเองว่าฉันเก่ง ฉันยอดเยี่ยมที่สุด ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ฉันนี่สุดยอด ฉันนี่แบบที่สุดแล้ว the best แล้ว ฉันเป็นสุดยอดของผู้คน ฉันเป็น number one คือบอกตัวเองอย่างนี้ทุกวัน และท่านก็เชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆทุกคนจะเป็นผู้หญิงแถวหน้า เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ